ในระหว่างการฝึกบินนักบินของกองทัพสหรัฐได้ประสบอุบัติเหตุนะคะบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะ กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่าเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ซี ประสบอุบัติเหตุระหว่างนักบินกำลังนำเครื่องลงจอดบนเรือ ยู เอส เอส Carl Vinson ที่ลอยลำอยู่ในทะเลจีนใต้ นักบินดีดตัวออกมาได้ทันซึ่งในเวลาต่อมาเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพไปช่วยเหลือกลับมาได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในระหว่างปฏิบัติการบินตามปกติทำให้มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บ เจ็ด คน สาม คนถูกนำตัวไปรักษาในกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ที่เหลืออีก สี่ คนได้รับการรักษาบนเรือ ขณะที่สาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเดินทางเข้าสู่วงโคจรของดวงอาทิตย์ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งล้านหกแสนกิโลเมตร หลังจากถูกส่งขึ้นสู่ห้วงอวกาศเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้ว กล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บจะเริ่มศึกษากลไกการก่อกำเนิดของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ในระบบสุริยะและสังเกตดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะในช่วงต้นฤดูร้อนนี้ การศึกษาในครั้งนี้จะใช้เวลานานหลายเดือนค่ะ กล้องโทรทัศน์อวกาศนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการบุกเบิกสู่ยุคใหม่ของวงการดาราศาสตร์เพราะว่าใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยช่วยมองเห็นในย่านอินฟราเรดหรือความยาวคลื่นแสงที่มนุษย์มองไม่เห็น รายงานการวิจัยซึ่งตีพิมพ์ลงในวารสาร Current Biology ที่จัดทำโดยนักชีววนศาสตร์ ระบุว่าฮิปโปโปเตมัสที่ได้ยินเสียงของฮิปโปตัวอื่นๆซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกของฝูงจะแสดงปฏิกิริยาที่ก้าวร้าวต่างจากเมื่อได้ยินเสียงของฮิปโปตัวที่คุ้นเคยกันดี นักวิทยาศาสตร์ใช้วิธีการอัดเสียงของฮิปโปทั้งจากในฝูงและนอกฝูงเปิดให้ฮิปโปแต่ละตัวฟังเพื่อบันทึกปฏิกิริยาตอบสนองจนได้ข้อสรุป ว่านอกจากฮิปโปจะเป็นสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นฝูงแม้จะไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมต่อกันแต่สามารถสื่อสารกันได้และรู้จักจดจำเสียงของแต่ละตัวในฝูงได้เป็นอย่างดีค่ะ